สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและสวัสดีพี่น้องอสมทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะมาพูดคุยเรื่องอสมที่มีสิทธิ์กู้เงิน หนึ่งแสน บาท หรือสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่ออสมอสสนะคะ ว่าผู้ที่มีสิทธิ์กู้จะต้องผ่านโครงการอะไรมาบ้าง หนึ่ง จะต้องผ่านโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดี สองหมื่น บาท ซึ่งจะมีคนค้ำประกันก็คืออสมด้วยกัน หนึ่ง คนนะคะ แล้วก็ชำระหนี้เป็นเวลา สี่ งวด ทางธนาคารเขาจะหักจากเงินค่าป่วยการของอสมที่โอนเข้าบัญชีนะคะ จากนั้นก็ยื่นเรื่อง ทำเรื่องกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสน ห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งโครงการนี้จะมีเพื่อนอสมด้วยกันค้ำประกัน สอง คนนะคะ แล้วก็ชำระหนี้ไป สอง งวด ก็คือจากค่าป่วยการที่โอนเข้าบัญชีธกส สำหรับสินเชื่อเงินด่วนคนดี สองหมื่น บาท จะหมดเขตการกู้ยืมวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และสินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนจะหมดเขตการกู้ยืมวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก่อนที่จะกู้ หนึ่งแสน บาท จะต้องผ่านมา สอง โครงการ การกู้แต่ละครั้งก็จะหักหนี้เก่า สุดท้ายก็จะเป็นหนี้สัญญาเดียวค่ะ สำหรับโครงการที่สามที่มีชื่อว่าสินเชื่อเงินกู้ สิบหมื่น เพื่ออสมอสส มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามที่แอดได้นำเสนอไปแล้ว แปด ข้อนั้น ถ้ามีรายละเอียดจากทางธกส แอดมินจะได้นำมาเล่าให้กับพี่น้องชาวอสมได้รับทราบอีกนะคะ ท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกส สมาคมธกสอสมแห่งประเทศไทย และขอขอบคุณพี่น้องอสมและคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ